ขออนุญาตค่ะกราบเรียนเชิญท่านนายกเปิดกรวยธูปเทียนดอกไม้หน้าพระบรมฉายาลักษณ์ก่อนนะคะ
พอแล้ว เนี่ย พอแล้วพอแล้วประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
เดี๋ยวพี่ตีกลับบ้านแล้วก็เก็บเพราะว่าตรงนี้มันห่างไงคะ
ขนมาเลยให้พี่แว่นถูก
พี่รับหนูหน่อย
เราเริ่มต้นใช่ไหมครับ คือคลองเปรมประชากรเนี่ยที่ผมเรียนไปแล้วไงว่าเป็นประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็เป็นโครงการในพระราชดำรินะฮะแล้วก็เริ่มต้นมีการประชุมเมื่อประมาณ2 เดือนที่แล้วมาโดยท่านพลอากาศเอกสถิตพงศ์สุขวิมลท่านราชเลขาธิการเนี่ยท่านเป็นคนที่เรียกประชุมด้วยตัวท่านเองเลยที่สนามเสือป่านะครับเพราะนั้นเราก็มาเตรียมความพร้อมกันอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะแล้วตอนนี้เราก็ว่าเราพร้อมแล้วในการที่จัดโป๊ะลงลอกคลองทั้งหมด ทำให้สวยงามเมื่อสองฝั่งสวยงามเราก็ปลูกต้นพุทธรักษาแล้วก็หญ้าแฝกลงไปเพื่อคลุมดินนะครับเพื่อให้สองฝั่งเนี่ยสวยงามแล้วก็ได้ประสานทาง ชลประทานนะฮะต่อไปนี้ให้ปล่อยทยอยปล่อยน้ำมาเพื่อไม่ให้น้ำในคลองเนี้ยมีการเน่าเสียนะครับเพราะนั้นวิถีชีวิตของพี่น้องชาวไทยเนี่ยต้องกลับมานะครับอันนี้คือโครงการคลองสวยน้ำใสวิถีไทยต้องกลับมานะครับอันนี้ก็ตอนนี้เรารณรงค์แล้วก็เราไม่ได้มาทำเฉพาะอบจนะฮะเรามีนายกอบตหลายๆที่ไม่ว่านครรังสิตบางพูนนะครับแม้แต่สวนพริกไทยต่างๆเนี่ยเข้ามาร่วมกับเรานะครับโดยเขาจะดูแลสองฝั่งคลองเปรมประชากรต่อเนื่องกันไปเราต้องขอดูแลอย่างต่อเนื่องกันนะครับแล้วก็ในวันที่ 25 เนี่ยที่เราจะมีการสัมมนากันระหว่างท่านนายกทั่วจังหวัดปทุมธานีกับสจทั่วจังหวัดปทุมธานีนะครับเป็นเวลา3 วันก็จะเอาโครงการนี้เข้าไปพูดนะครับเพื่อระดมให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันไม่ใช่เฉพาะคลองเปรมประชากรแต่คลองทุกคลองนะต้อง สะอาดแล้วก็ปราศจาก สิ่งปฏิกูลแล้วก็สว่างนะครับ